สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มามาจ้ามา ไก่พามากิน <laughs> พามากินของส้มแข้วพี่น้อง เมือง อันนี้จะเป็น กล้องก็อยู่ไกลแท้ <coughs> นี่จะเป็นนั่น มะขามดอง มะขามดองพี่น้อง ไก่สั่ง อันนี้เป็นบักกอก บักกอก <laughs> ซั่น มะกอก มะกอก อัน เอามาไว้ถ้าใส่ <coughs> ส้มตำ บ่ได้เอามากินเล่นเด้อจ้ะ แต่ไก่มากินเล่นเด้อพี่น้อง สั่งเอา มะกอก ไว้ใส่ส้มตำ ไก่พามากินของส้มแข้ว ไก่ละอยากไหม เป็นนำมันใกล้จะสิ้นเดือนให้ใดบุ มึง อันนี้จะเป็น อันนี้มะม่วง อันนี้มะขาม มะขามดอง <coughs> อันนี้มะยม มา มาจ้ะ มาแปลกมานี่ อันนี้พริกเกลือ พริกเกลือก็เอง เฮ็ดเอาเอง เอาคือดังกงเลงกงเลง พี่น้องมา มา อยากของมักไก่ได้เด้เนี่ย นี่ล่ะ <coughs> สั่งเอาพี่น้องได้ส่ำนี่ล่ะ <coughs> สามแพ็ค 100 อันนี้จะเป็นมะขาม มะม่วง โอ๊ย น้ำลาย <laughs> น้ำลายไหล น้ำลายใหญ่ <laughs> มา มา เทเลย ไปเมืองไทยก็กินอันนี้ล่ะ มากหลายไปเห็นบ่ได้เด้ นำหงนำห้าง นี่จะเป็นมะม่วง อู้ พริกเกลือเขาเนี่ยบ่เป็นตาเผ็ด ไก่เฮ็ดเองจั่งเผ็ด นี่จะเป็นมะยม โอ้ ใช่ละ บ่แม่นแล่นลงพื้นกุลุกกุลุก <coughs> ไม่มีก็ต้องสั่ง โอ้ย ฟ้าครึ้มแท้พี่น้อง ฟ้าครึ้ม ไอ้ฟิล์มอะ
Skal du filme?
Jeg filmer nu. Må gå den vej.
ปิดประตู สองคนนั้นเปิดทีวีเสียงดัง แล้วบ่รู้ว่าไก่ถ่ายคลิป <laughs> ว่าหน้าไก่คือแดง มา มาจ้ะ โอ้ย พี่น้องมา ซดก่อน แซ่บ พริกเกลือเฮ็ดเอง อันนี้มะม่วงดอง คุยพริกเกลือพี่น้อง ไก่เอาออกก่อน บ่ได้กินโดนแล้ว แต่ไปเมืองไทยพุ้นน่ะ นี่มะขามดองพี่น้อง มือล้างแล้วล่ะ ล้างหมดมือ <laughs> เฮ็ดกับข้าว เหลือช่วง อันนี้นะมีแต่น้ำตาลนะ ยังใส่เสื้อตัวเก่าอยู่ เพราะว่าคลิปเก่าอะ ไก่กินอัน อิหยังเกาะ มื้อเช้าเนี่ย กินข้าวกับตำบักหุ่ง กินแล้วแล้วก็ไปหาหมู่ ไปเอาของนำหมู่กลับมาก็มากินของดองต่อ <laughs> เสื้อก็เลยตัวเก่าอยู่ <laughs> คลิปนี้ มื้อนี้ถ่ายสองคลิปพุ้นเด้อพี่น้อง หมูทอด ตำบักหุ่งกับหมูทอด หยังลูก สิเข้าไปหาพอลลีน่าเหรอ แมวอยากเข้าไปหาน้องพอลลีน่า <laughs> เงี้ยวเงี้ยว เดี๋ยวมาม่าถ่ายคลิปก่อน เปิดประตูเสียงดัง ผู้หนึ่งก็เบิ่งอัน ละครผู้หนึ่งก็เบิ่งการ์ตูน บ่แม่นละครแต่เอาแล้วเบิ่งข่าว มะกอกนี่ไก่ก็มักเด้พี่น้องจิ้มพริกเกลือ คนมักกินส้ม ยามบ่มีก็มะนาวนี่แหล้ว แต่ เพราะว่า มะม่วงอยู่นี่เขาบ่ค่อยส้มพี่น้อง นอกจากสิไปร้านเอเชียจั่งสิได้ มะม่วงน้ำดอกไม้ แต่ว่าแพงแพง กิโลละ200กว่าโครนเด้อมะม่วงแพงกว่ามะละกอ <laughs> เดี๋ยว รอก่อนลูกแป๊บนึง น้องกาแฟ ไก่ยำกินฮอดเม็ดพุ่นเด้อพี่น้อง ฝาดดี มาไก่ <laughs> สั่งเอานำเพจ นี่คือกันนะ3 แพ็ค 100มะกอก3 แพ็ค 100สั่งมาสิเอามาแช่อันช่องฟรีซไว้ได้จ้ะ เนี่ย เก็บไว้ได้นานแต่ว่าเมืองลักษณะแล้วก็สิบ่ได้นานดอกเพราะไก่ตำทุกมื้อ <laughs> แซ่บมะม่วง มะม่วงอร่อย อยู่นี่หากินยากบ้านเฮาก็บ่อึดแล้วล้นเต็มดินอยู่ <laughs> ยำกินโลด โอ้ แดด ทอดตัดหญ้าอยู่นอกบ้านเมื่อกี้ ตัดหญ้าไว้พี่น้อง เข้าหนาวแล้ว เฮ็ดเองก็เผ็ด <laughs> โอ้ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ใกล้ไปเมืองไทย ก็เอาใส่กระเป๋ามานำเด้อพี่น้อง ซื้อแบบเขาแพ็คดีๆ นะ ลูกชายแกมัก ทั้งกินทั้งซีดทั้งเผ็ด <laughs> ซีดแล้วบัดนี้ กาแฟ เพิ่นอยากเข้าไปหาเอื้อย ยา ว่าแป๊บหนึ่งลูก แมวก็วนๆ ถ้าสีงามๆ ประตูน่ะ มือเพิ่นน้อยๆ น่ะ เปิดได้เด้ ถ้าสีงามๆ ประตูมือน้อยๆ เคลียร์ปั๊บปั๊บปั๊บเปิด <laughs> ห่างแค่ยามเขาเฮ็ดการบ้านมักไปกวนเขา โอ้ เกิดอยู่เพราะทำนี่พี่น้อง อันนี้ไก่สิไว้เป็นกับแกล้มต่อ ค่ำแล้ว ค่ำมาเลี้ยงหมา คลิปนี้ไก่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไก่เด้อจ้ะ ไก่พามากินแนวสมแข้ว <laughs> บ๊ายบายจ้า เผ็ด <laughs> ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ไปเอาน้ำชาก่อนพี่น้อง